สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกษสุดา ก้านศรีรัตน์ ครูกศน.ตำบลโนนศิลาเลิง สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอฆ้องชัย ขอนำเสนอนวัตกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เรื่องผ้าทอพื้นเมือง ความเป็นมาและความสำคัญ ผ้าทอพื้นเมืองเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการสนับสนุน และส่งเสริมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ให้กับกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ตำบลโนนศิลาเลิง ที่สอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงาน รวมทั้งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นดั้งเดิม จากรุ่นปู่ย่าตายาย มาสู่รุ่นลูกหลาน ในปัจจุบันผ้าทอพื้นเมือง เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยม ใช้เป็นของฝาก หรือของขวัญในโอกาสต่างๆ การนำมาตัดเสื้อผ้า และเป็นทางเลือกอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับประชาชนอีก ผลการดำเนินงานและประโยชน์ที่ได้รับ จากการดำเนินงานโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนผ้าทอพื้นเมือง ทำให้กลุ่มเป้าหมาย มีความรู้ความเข้าใจ ทักษะและวิธีการทอผ้าพื้นเมือง มีความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบลายผ้าทอพื้นเมือง ได้ผลิตภัณฑ์ผ้าทอพื้นเมืองที่มีความสวยงาม และเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นดั้งเดิม ดิฉันขอจบการนำเสนอนวัตกรรมไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ